ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาอยู่กับช่องเขยอุบลคนศีขรคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งแม่บ้านเพิ่นหลกกล้าเนาะครับเนาะ ผมมาเบิ่ง ผมมาเฮ็ดคลิปนี่แหละครับ นี่ครับ วิถีชาวนาเนาะครับเนาะ อันนี้ของแท้ครับ หลกกล้าครับมื้อนี้ หลกสามมื้อเลย มื้อละ 20 ผู้อื่นเขาหลกผู้เดียว มื้อละ 100 ประมาณนั้นครับ จักเขาหลกแนวใดของเขา ผมหลกมื้อละ 20 นี่ก็สิบ่ฮอดละครับ ผมผู้เดียวนี่เด้ ผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปนี่ให้พี่น้องเบิ่งนี่ การเฮ็ดนานี่ นี่นะครับ คันว่าดำนา คันว่าหว่านก็สิง่ายนะครับ ไถหด บางว่าไถหว่านคาดแล้วก็ถ้ามันเกิดถ้าน้ำอย่างเดียวครับ ก็ใส่ปอกใส่ปุ๋ยหยังก็ว่าไป อันนี้ก็เป็นการดำนาเนาะครับเนาะ กลมๆ เงยๆ เล็บก็มีแต่ขี้ดิน หลังก็ปวด โอ้ บ่มีแนวดีเลยพี่น้อง แต่ก็ย้านบ่ได้กินนี่แหละครับ ก็เลยต้องเฮ็ด คันว่าสิหว่านก็ว่าหญ้ามันหลายเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ มัดกล้าผมครับ ก็บ่ใหญ่ครับ เพราะว่าหลกใหญ่หลายมันบ่ฮอดมัดจักเทื่อ ตากล้าก็หลกไปเกินครึ่งแล้วล่ะครับ แต่ตากล้าเพิ่นบักใหญ่ แต่กล้าเพิ่นได้น้อยเดียว มันห่างครับพี่น้อง ฝนตกมาหว่างสองมื้อนี่ครับนี่ มื้อนี้เพิ่นก็ว่า 80 เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เพิ่นว่า แต่บ่ทันเห็นอยู่ครับ เลยมีน้ำเนาะครับเนาะ ฝนถิ่มช่วงไปโดนเติบครับ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ ครับ อันนี้ก็ดำแล้วครับพี่น้อง ไฮ่ใหญ่ครับ ดำแม่มันห่างๆ ครับพี่น้อง มันจั่งแตกกอใหญ่ มันจั่งเต็มไวนำ ผู้ใดมีวิธีหลกกล้าง่ายๆ มัดกล้าเตะกล้าแนวใด คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้เด้อครับ เดี๋ยวผมสิไปอ่านเบิ่งคลิป ผมสิเอามาเฮ็ด ผมหลกแนวใดก็ซ้าคือเก่า คันว่าขึ้นมากินน้ำก็ซ้ำสิลงไปก็เถิงเติบครับ เพราะว่าเมื่อย ปูนครับ อีตอกเฮา เดี๋ยวหลกตากล้าแล้วก็ว่าสิไถครับ แต่คือสิบ่แล้วดอกครับนี่ รถไถเดินตามก็ไถครับ ก็ขับ รถไถนั่งขับก็ขับครับ ขับเป็นทั้งเบิด ขับบ่เป็นแต่เครื่องบิน เพราะว่ามันบ่มีเนาะครับ คันมีก็สิขับเป็นอยู่ นี่แหละครับ ทางอื่นเพิ่นก็ พู้นครับ ไฮ่นาผู้อื่นเขาก็หลกกล้าอยู่คือกันครับ เขาก็สิดำคือกันครับ ก็สิเป็นนา แถวนี้ก็สิเป็นพื้นที่จั่งซี้เนาะครับเนาะ สิเป็นนาโคกเนาะ เขาเอิ้นแถวนี้ ก็สิไล่ขึ้นไปจั่งซี้นะครับ ทางฝั่งนี้ก็สิ ไปนี่ก็สิต่ำเนาะครับเนาะ ก็สิสูง สูงขึ้นไปเทิงพู้นเรื่อยครับพู้น เขาก็เลยปั่นคันแทเป็นจั่งซี้ครับ เป็นระดับระดับไป ซั้นก็บ่ได้กินครับพี่น้อง คันบ่ปั่นคันแทไว้แนวนี้ก็น้ำมันก็ลงมาอยู่ลุ่มหมดครับ นี่ครับ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากบ่ได้ง่าย บ่ต้องมีคุณครูสอน แต่เฮาสิเฮ็ดบ่แค่นั้นล่ะครับพี่น้อง เบิ่งเอาแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าบอกลูกบอกหลานนำ เพราะว่าเด็กน้อยรุ่นใหม่มันสิเฮ็ดบ่เป็นเด้ครับ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องไว้เบิ่ง ให้ลูกหลานได้เบิ่ง นี่ครับ อันนั้นก็เมียผมเองแหละครับ เป็นภาษาไทยเพิ่นว่าแม่บ้านเพิ่นว่า ผมก็ถือโอกาส ผมขี้คร้านนะครับ ผมก็เลยยืนขึ้นมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวผมสิลงไปเตะครับ นั่นเพิ่นหลกไว้ เพิ่นบ่ถนัดเตะเพิ่นว่า เพิ่นถนัดแต่หลก ก็เลยให้เพิ่นหลกซะ เบิดตากล้านี่ล่ะ นี่ครับ พื้นที่แถวเขตอำเภอเมืองเนาะ ตำบลกุดลาด จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2567
เอาซ้ำนั่นล่ะ ฟ้าวมาเตะเร็ว
ๆ นะครับ เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเขยอุบลคนศีขรแหน่เด้อครับ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดคลิป คลิปผมบ่มีคอนเทนต์ บ่มีหยังดอกครับ เห็นอันใดก็ถ่ายอันนั้นล่ะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชม ฝนตกฟ้าฮ้องก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่ เอาไว้เบิ่งเวลายามแล้ง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ